ครับผมมาสวัสดีอีกรอบนึงครับผม ก็หากเราจะชำกิ่งชวนชมนะเรามีกิ่งชวนชมที่บ้านแล้วก็กิ่งจะยาวยืดยาวเย้ยไปยาวๆนะครับผมเราจะ จัดการด้วยการตัดแต่งฟอร์มใหม่แล้วก็กิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องเอาทิ้งนะครับผมเราเอามาปักชำการปักชำที่จะให้ได้กิ่งได้งามไวๆแล้วก็ ดูไม่เบื่อนะให้เราเอามามัดรวมกันแบบนี้นะ แล้วก็ตัดแผลแล้วก็ใช้น้ำสะอาดล้างแผล รอแผลแห้งใช้กาวร้อนนะครับผมใช้กาวร้อน ป้ายที่แผลรอให้แห้งทิ้งไว้อย่างนี้ ประมาณอย่างน้อยนะ1 คืนหรือว่า1 วัน 1 คืน เราก็ไปปักชำกับดินที่เราเตรียมไว้พอเราปักชำเสร็จ กดดินให้แน่นๆนะครับผมแน่นๆแล้วก็ให้น้ำแต่พอชุ่มแล้วก็หยุดให้น้ำไป แล้วก็ไม้จะดูเหี่ยวๆก็ช่างเขาปล่อยไว้ประมาณ1 วันวันที่2ค่อยมาให้น้ำวันที่2ที่3หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 5-6 วันเรามาผสมน้ำยารากลดลงไป น้ำยารากให้ได้10 วันต่อครั้งนะ10 วันต่อครั้งอย่าไปให้แบบ เยอะเกินไปแล้วก็ ถ้าให้บ่อยเกินไป จะทำให้ เน่าได้ น้ำยาเลี้ยงก่อบริษัทไหม น้ำยาเลี้ยงรากก็จะมีฤทธิ์ในการกัด เช่นกันกัดเส้นรากด้วยกัดโคนด้วยกัดรากด้วย ใส่เยอะเน่าใส่พอดีพอดีไม้จะงาม เราปรับชำอย่างนี้เราก็จะได้ไม้ที่ดูไม่เบื่อ นะครับผม ไปทำกันดูนะก็ขอบคุณครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ